ปล้นโดนัทจากเซเว่นโจรวัยรุ่นดับ หญิงสาววัย 17 ปีรายหนึ่งจะต้องขึ้นศาลผู้ใหญ่ หลังก่อเหตุจนเกิดการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่7-Eleven ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต และเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย เอดรีอานา บัตส์และดามาเรียสพี่ชายของเธอได้ร่วมมือกันเข้าทำการปล้นร้านสะดวกซื้อ โดยมีเป้าหมายเป็นการขโมยโดนัท เบียร์ และมันฝรั่งทอดกรอบ เหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงร้านที่เกิดเหตุ เอดรีอานาได้ขว้างปาขวดน้ำอัดลมใส่ศีรษะของเจ้าหน้าที่นายหนึ่งก่อนจะล็อกคอของเขาไว้ เมื่อน้องสาวพลาดท่าถูกจับพร้อมกับมีอาวุธมีดเป็นของกลาง พี่ชายของเธอได้วิ่งหนีไป เจ้าหน้าที่ได้ไล่ล่าดามาเรียส ทว่าโจรวัย 19 ปีรายนี้ได้เริ่มเปิดฉากสาดกระสุนด้วยปืนพก จนทำให้เจ้าหน้าที่ 3 นายได้รับบาดเจ็บ การดวลปืนส่งผลให้ดามาเรียสถูกยิงเสียชีวิต หัวขโมยวัยรุ่นสาวรายนี้เผยว่าเป็นผู้มอบปืนให้กับพี่ชาย และในขณะที่เธอสามารถจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เธอล็อกคอไว้ได้ เธอตัดสินใจไม่ลงมือ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร สาวน้อยรายนี้จะถูกดำเนินคดีในข้อหาโจรกรรม และทำร้ายร่างกายในศาลผู้ใหญ่